สวัสดีครับโจครับ
สวัสดีค่ะซังค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งกันที่หัวหินค่ะ โดยทีมงานของ Finale นะคะ ซึ่งหมดนี่ทั้งชุดทั้งแบบว่าแต่งหน้าทำผมตากล้องทีมทั้งหมดเนี่ยก็ยกกันมาที่หัวหินเลย ประทับใจมากเลยค่ะ วันนี้หน้าสวยๆต้องขอขอบคุณพี่พิมพ์นะคะ รวมถึงทรงผมด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของ costume ต่างๆเนี่ยต้องขอบคุณน้องหญิงด้วยนะคะ เพราะว่าจัดได้ถูกใจเราสองคนมากๆเลย แล้วก็ตอนที่ไปเลือกนี้ก็แบบว่าดูแลกันเป็นอย่างดีนะคะ จนได้ชิ้นที่เราแบบเหมาะที่สุดเนาะก็เลยได้มีวันที่ถ่ายพรีเวดดิ้งสวยๆแบบนี้วันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทางด้านของทีมช่างภาพด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆทีมงานหรือว่าตัวของช่างภาพเองนะคะ ก็คือน้องเบลนั่นเอง วันนี้นี้ภาพออกมาถูกใจไหมถูกใจไหม
ถูกใจครับถูกใจ
นะก็สวยค่ะ สถานที่ก็เอื้อด้วยวันนี้ถือว่าท้องฟ้าค่อนข้างจะปลอดโปร่งทั้งที่เราก็ ภาวนามาตลอดว่าขออย่าให้ฝนตกเลย วันนี้ก็ตกนิดหน่อยนะคะก็ได้ภาพที่ดีมากๆเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่ว่าเอ้ยอยากจะถ่ายพรีเวดดิ้งหรือว่าอยากจะหาชุดแต่งงานสวยๆนะคะ ก็มาที่ฟินาเล่กันได้นะคะ
ได้
รับรองว่าจะไม่ผิดหวังเหมือนเราสองคนเลยละค่ะ
ครับ